ปีหน้าเตรียมโปรเจกต์ใหญ่ๆรออีกเยอะแยะนะครับถ้าพร้อมแล้วข้าวโพดฮะเรามาร้อง Happy Birthday พร้อมกันห้าสี่สามสอง โอเคโอเค ผมอวยพรไปแล้วแต่ในนามผู้จัดการกองประกวด แล้วก็เปรียบเสมือนตัวแทนของศิลปินทุกๆคน จำมาจากโกตีเอาถ้าพร้อมแล้วเชิญผู้จัดการครับ เอาเอาเอา อวยอวยอวยนิดหนึ่งอวยนิดหนึ่ง
แรปเปอร์แรปเปอร์
แรปแรปนะ
โย่ Happy birthday Happy birthday ขอให้ร่ำรวย ขอให้ร่ำรวย ขอให้สวย
เออ
แล้วก็
เออ
ขอให้สวยแล้วก็หมอนไม่ร่วง
เออเออ เออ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 
ขอให้
เออ
ร่ำรวย เกิดต่อไป ขอให้
เออ
ใหญ่
เออ เออ เออ
Happy birthday อ่ะ พอแล้ว ขอให้ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ ใหญ่เท่าแขน
Happy birthday to you และในโอกาสนี้ก็ ขอ special guest อวยพรมาริมาเชิญบนเวทีนิดหนึ่ง
อ๋อ
มาริมา สุภัตราเกลี้ยงพร้อม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยไม่มีอะไรเธอจะจากประเทศไทยอันแสนอบอุ่นไปอยู่ตะวันออกกลางท่ามกลางทะเลทรายและขุนเขา ทางจากประเทศไทย นะเร็วๆนี้อีกสองวีคอีกวีคกว่าๆเธอจะไปแล้วเธอไปแล้วเธอจะไม่กลับมาอีกเลยทุกคนเฮ้ย
กลับกลับมากลับมา
โอ้คิดถึงจัง นะฮะก็ขอให้ คุณมาริมานะฮะเจอกันบนเครื่องก็บริการพิเศษสักนิดหนึ่งเพราะนั่งบ่อยอีมิเรตนะฮะขอให้มีความสุขการทำงานนะครับแล้วก็รักษาทรวดทรงองค์เอวแบบนี้ไว้เพราะว่าสายการบินอาหรับชอบอกเอวโพก อย่ามาอกโพกอกโพกอกโพกไม่มีเอวไม่เอา โอเคไหมอกเอวโพกแต่งหน้าเข้มๆขาวๆปากแดง โอเคขอให้สนุกกับการทำงานพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสามปี อ่ะมีอะไรจะลาแฟนๆอ่ะต้องพูดเป็นแรปครับเวลาจะลาต้องลาเป็นแรป
ก็ ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูจะอยู่บนแอร์แล้ว
แล้ว จะลาต้องลาแรปฮะผู้จัดการเขาแรปมาลาเป็นแรปฮะ ลาเป็นแรป ทุกคน เออจะไปแล้วนะ เร็ว จะไปเป็นแอร์ ท่าทางจะแย่ หรือไม่ อ่ะคอยดูสามปีเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้คือป๊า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 แรปให้แล้วค่ะ
ถ้าไม่ดี จะกลับมา เออมาริมาสัญญาจะมีอกเอวโพกเอ้าอกเอวโพกตลอดการทำงานเออเออเออเฮ้ย
ขอแบบดีๆได้ไหมคะ
อ่ะ เอาเอาเอาไว้เอาพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆชื่อรอแล้ว
ขอบคุณ
นามสกุลเปลี่ยนแล้วเชอรีนฮูสตัน ดูยังไงก็เป็นอังกฤษตางู
จริงๆป๊าป๊าหนูว่า
ฮะ ฮะ
พี่เชอรีนอ่ะเปลี่ยนชื่อหนูว่าดังกว่าเดิมเพราะว่าป๊าป๊าเรียกบ่อยมาก
เชอ
ป๊าป๊าเรียกบ่อยมาก
อยู่
จริงๆแล้วบอสชอบ
เดี๋ยวฟังนะ
จริงๆแล้วบอสชอบชื่อเชอรีนไหมคะ
โอ้ชอบ
ชอบมันแปลกดี
เออเออ
ที่เรียกบ่อยไม่ได้หมายความว่ารวยฮะเรียกก็คือเรียกรวยก็คือรวย
กำลังจะรวยไงคะป๊าป๊าเรียกบ่อยๆ
คิดดูนะเกิดจากตำบลบ้านนา
อ่ะ
จังหวัดเพชรบุรีเกิดมา
แรปแรปไป
มีแต่ต้นตาลกับท้องนา
อ่ะ
พ่อก็ไถนา
อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ข่าวกองข่าวกอง
แม่ก็หาของ เรียนโรงเรียนวัด
อุ้ยเรียนโรงเรียนวัดอีก
ช่วยไปทำสำรวจเถอะทั่วประเทศไทยลักษณะแบบนี้ไม่มีชื่อเชอรีนหรอก
เอางี้เอางี้นะหนูอยากรู้ว่า ทวีพรกับเชอรีนอะ
เออมันต่างกันยังไงมันยังไง
ก็ไม่มีงานอยู่ดี
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมี
ขอโทษนะคนรับงานโทรมากี่โทรมากี่ครั้งกี่ครั้ง
อ่ะ
ไม่ทราบสนใจใครครับอ๋อขอคุณอิงฟ้า
อ๋อ
หนึ่งงานผ่านไป
ไม่ เอางี้มึงลองเปลี่ยนเป็นอิงฟ้ามั่งกูจะได้นอน เพราะอะไรเพราะ
โอเค โทรมาก็คุณอิง
ช่วงนี้
ตกงานนอน
ฟ้า นี่คุณอิงฟ้ามีอีกสองตัวเดี๋ยวจะออกมาแล้วก็คุณอิงฟ้า อ่ะแล้วก็มีคุณชาลอตแล้วก็มีนู่นนี่นะแต่พอบอกว่า
เออ เออเอาเอออ๋อ
มีคุณเชอรีนพร้อมขายพร้อมใช้เขาบอกใครอะเชอรีนเป็นนางแบบเมืองนอกเหรอ
อ่ะ เออ
อธิบายไม่ถูกเขาบอกอย่างนั้นไม่เอา
เอางี้ไหนๆก็ได้มีโอกาสได้พูดทำไมถึงตั้งชื่อว่าเชอรีนอยากรู้มากเลย
เพราะ เออ เอาไม้ให้มันหน่อย
เอาไม่ไม่อยู่นี่ อยากรู้
อ่ะ
ที่มาของเชอรีน
เอาเอาจริงจังหรือเอาหยอกเอาจริงๆอ่ะอยากฟังอยากฟัง
อ่ะเอาหน่อย อ่ะหน่อยอ่ะหน่อย
เฮ้ย เอาจริงๆปะ
อืม
คือกูไม่คิดว่ากูจะพูด
เอาที่ผ่านมา
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยพูดจริงเหรอ
พูดมาพูดมาพูดมายังไง
ยังไง
ไม่ถ้าเอาตามตรงเลยอ่ะด้วยความที่เราอ่ะ อันนี้เข้าหมดจริงจังเลยใช่ไหมพี่
จริงจังจริงจัง
เออคือแบบว่าสุขภาพเราหลังๆ มันแย่มาแล้วเหมือนแบบที่เคยบอกทุกคนไปแหละว่าเราแบบว่า
อ๋อ
หมอก็แบบวินิจฉัยเราไม่ได้ทีเว้ยเราแบบจะทำยังไงนั่นนี่นู่นเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ เออ แบบลองเปลี่ยนเป็นแบบที่พึ่งทางใจอีกสักหนึ่งทางอะไรอย่างงี้
อ๋อพอเปลี่ยนปั๊บเข้าโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวเข้ามาก่อน
เห็นบอกอาการหนักขึ้นกว่าเดิม
เอ้าแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊บบอสเรียกชื่อเป็นร้อยรอบเลยนะปุ๊บ
คือมันมีคำถามในใจว่าเอาเอาจริงๆพระองค์ไหนนะฮะพระองค์ไหนเป็นคนตั้งให้เอาดีๆมันต้องมีคนตั้งแหละลำพังมันนะไม่มีความคิดหรอก
เฮ้ย คืองานคริสต์มาสปีนี้ยังอยู่กับเชอรีนทวีพรอยู่อย่างนั้น
เอา ไม่ไม่เอาใครตั้งใครตั้งเอาดีๆเอาดีๆจะให้ให้เครดิตหน่อยใครตั้งเร็วๆเออเร็ว
เออ พระไหนล่ะทีเนี้ย เอาแต่อยากรู้ว่าถ้าถ้าสมมติว่าบอส
<laughs> ไม่ยอมบอกไงฮะ
ถ้าบอสเปลี่ยนได้จากทวีพรบอสอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรถ้าไม่ใช่เชอรีนอะอยากรู้
อ่า เออเออเออ
เออถ้าแบบนี้นะอุ้มทวีพรพิง
นี่ นี่พระในบ้านพระในบ้านของเรา
พิงจำหลัด นะฮะบอกเลยว่าทวีพรพิงจำหลัดน่าจะเป็นทวีศักดิ์พิงจำหลัด
ดีไม่พูดทวีคูณ
ก็แมนกันไปเลย
อ่ะเอาถามถามมติมหาชน
อืม อืม
ชอบเชอรีนไหมเอาดีๆนะ
ทวีศักดิ์
โอเค อัดไปแล้วความดังถามคำถามชอบทวีพรไหม
เอาเบาหน่อยเชอรีน
เออความคิดเห็นชัดมาก
เอางี้ถ้าถ้าอะไรนะชื่ออะไรเชอรีนเชอรีนไม่เท่าไหร่แต่ว่าช่วยกันสนับสนุนนะ
อ่ะ
ถ้ารักเขาก็สนับสนุนเขากันเยอะๆแล้วกัน
ค่ะ
อ่าโอเค
เนาะ
ก็ฝากน้องสาวคนสวยคนนี้ไว้ด้วยนะน้องเชอรี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอส
อ่ะ แบบแบบอย่าอย่าอย่า
เราเรา ไม่ใช่
เรามี international
เราเราคุยกันถึงเอมิเรตแล้วมาทวีพรยังไงเนี่ย
นั่นน่ะ
เออ
งง
ไม่รู้ได้ไงวะ
เอมิเลตอยู่ตรงนี้
อิมิเรตยังไง
เอาหนูนึกว่าจบไปแล้ว
ดูไบยังไงไหนเล่า Rap you know rap rap you have to say something rap yo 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 yeah yeah everything you want ปวดหัวอ่ะดังแน่โอเค Mabuhay ซีเจ Mabuhay ฟิลิปปินส์